ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master นะครับ วันนี้เราพูดถึงเรื่องของรถยนต์ Benz รุ่นใหม่ๆนะครับ ต้องระวังครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่ลูกเล็กครับ หรือแบตสำรองไฟนะครับ ในรถยนต์ Mercedes-Benz C180 W205 ครับ นี่นะครับคือแบตเตอรี่ยุคใหม่นะครับที่ทำหน้าที่สำรองไฟนะครับให้กับรถ Benz ยุคใหม่นะครับ ดูฮะขนาดมันเหลือเล็กนิดเดียวเองครับ คันนี้นะครับรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับเป็น W205 ครับ เครื่องยนต์บล็อกเล็กนะครับ 1.6 นะครับ เป็น C180 นะครับ เครื่องหมายนะครับโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอครับ Auxiliary Battery Malfunction นะฮะ มันคืออะไรนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือแบตเตอรี่ที่ทำหน้าที่สำรองไฟให้กับระบบไฟฟ้านะครับ โดยเฉพาะระบบ iStop นะครับ ในรถยนต์ Benz รุ่นใหม่ๆที่มีระบบ iStop นะครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Mercedes-Benz C180 นะครับ เป็นบอดี้ W205 นะครับ สภาพใหม่เลยนะฮะ คันนี้นะครับ ไฟหน้าจอนะครับขึ้นโชว์นะครับ เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์ Mercedes-Benz ในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีแบตเตอรี่เพียงลูกเดียวแล้วนะครับ จะมีแบตเตอรี่หลักในการใช้งาน แล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้เลี้ยงระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Memory หน่วยความจำนะครับ ระบบเสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ iLink Stop นะครับ ก็จะใช้แบตลูกเล็กตัวนี้ในการเข้ามาช่วยการทำงาน รวมทั้งตัว Memory ต่างๆ ของภายในรถยนต์เกี่ยวกับไฟฟ้าตัวถังนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสัญญาณที่เตือนนะครับบนหน้าจอ เรา on สวิตช์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งที่ 2 พร้อมสตาร์ทนะครับ สังเกตนะครับบริเวณกลางหน้าจอนะครับ หลายท่านนะครับใช้รถนะครับก็จะเกิดปัญหานะครับ คือไฟที่บริเวณกลางหน้าจอเนี่ยนะครับ บอกว่าระบบไฟฟ้ารถยนต์มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่นะครับนี่นะฮะ Auxiliary Battery นะครับ Auxiliary Battery Malfunction นะครับ Auxiliary Battery เนี่ยคือเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ในการสำรองนะครับ เกี่ยวกับระบบความจำหน่วยความจำนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้าตัวถังนะครับ บางส่วนนะครับที่แยกออกจากระบบไฟฟ้าหลักของรถนะครับ ก็คือระบบแบตเตอรี่ลูกหลักเนี่ยนะครับจะไม่ได้ใช้ในส่วนนี้นะครับ เนื่องจากในรถปัจจุบันนะครับ มีกล่อง ECU หลายใบนะครับ จะต้องมีการ backup ข้อมูลนะครับจำเป็นที่จะต้องแยกส่วนนะครับในการทำงานนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็มีอายุการใช้งานเหมือนกับแบตเตอรี่ทั่วไปครับ ถ้าสมมติว่าหน้าจอนะครับขึ้นโชว์สถานะแบบนี้นะครับ Auxiliary Battery เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่าแบตลูกเล็กนะครับ ที่ใช้นะครับสำรองในระบบเนี่ยนะครับ เกิดปัญหานะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ แน่นอนครับว่าการทำงานของเครื่องยนต์นะครับรถยนต์ยังสามารถวิ่งได้นะครับทำงานได้เพียงแต่หน้าจอตัวนี้โชว์นะครับ แต่เราไม่ควรที่จะ ปล่อยเอาไว้นะครับเพราะว่าสาเหตุหลักของอาการระบบไฟฟ้ามีปัญหากล่อง ECU เสียหายเนี่ยนะครับก็มาจากระบบไฟฟ้าไม่เสถียรนะครับบางครั้งแบตเตอรี่ นะครับเก็บไฟนะครับไม่ได้เต็มที่นะครับจ่ายไฟออกไปเลี้ยงระบบได้ไม่เต็มที่นะครับก็ทำให้กล่องมีโหลดนะครับกล่อง ECU มีโหลดไฟฟ้านะครับค่าแรงเคลื่อนสูงหรือต่ำมากเกินไปนะครับมีผลนะครับทำให้ วงจรอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุปกรณ์นะครับ สารกึ่งตัวนำต่างๆนะครับมีความเสียหายได้นะครับ ก็จะทำให้กล่อง ECU เสียหายในที่สุดนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับระบบไฟฟ้าตัวนี้ถ้าโชมอย่าเพิ่งตกใจครับสามารถที่จะขับนะครับ เข้าไปที่ ศูนย์บริการนะครับหรืออู่มาตรฐานนะครับในการ service นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ได้นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นรถสไลด์ทันทีนะครับสามารถขับได้นะครับในระยะทางไม่ไกลมากนะครับ เข้าไปตรวจเช็คนะครับหรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดก็ประคองรถขับเข้ามานะครับ เพื่อทำการแก้ไขนะครับอย่างเร็วที่สุดนะครับแต่ว่าไม่ต้องถึงกับตื่นตระหนกนะครับยังสามารถใช้งานได้นะครับเพียงแต่ระบบเซ็นเซอร์นะครับของตัวรถเนี่ยนะครับมีการตรวจวัดว่ากำลังนะครับแรงเคลื่อนหรือว่ากำลังของตัวแบตเตอรี่นะครับเกิด ค่าที่เสื่อมลงนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเตือนนะครับก็จะ แสดงบนหน้าจอครับแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่ามันจะเสียหายเลยทันทีนะครับมันใช้ได้แต่ว่ามันเริ่มเสื่อมลงนะครับค่าที่ได้มันอาจจะต่ำลงนะครับก็ นำรถเข้าศูนย์บริการหรืออู่นะครับมาตรฐานในการเปลี่ยนนะครับ สำหรับตำแหน่งของ Auxiliary Battery นะครับของ W205 เนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณเบาะนะครับ เบาะคนนั่งแถบซ้ายนะครับใต้บริเวณเก๊ะหรือใต้คอนโซลแถบซ้ายเนี่ยนะครับ โดยการนะครับ แกะแผงใต้คอนโซลนะครับแล้วก็ถลกพรม นะครับออกมานะครับ จะเห็นตัว แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ อยู่ในตำแหน่งด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับก็จะมีปลั๊กนะครับเสียบอยู่นะครับเราสามารถที่จะ ถอดเปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับคือ ตำแหน่งที่ตั้งของตัว Auxiliary Battery นะครับสำหรับ W205 Benz C180 นะครับคันนี้ครับ
และนี่ก็คือหน้าตาของ Auxiliary Battery ครับ มีขนาดเล็กมากเลยนะครับ ทำหน้าที่จริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างภายในผมเข้าใจว่าเป็นลักษณะของ capacitor ละ จะไม่ใช่แบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับ แบบรถ Benz หลายๆรุ่นนะครับ ที่มีแบตลูกเล็ก ที่มีใช้นะครับ รถรุ่นใหม่เลยเนี่ยก็จะปรับมาเป็นลักษณะของ capacitor ลูกที่มีขนาดเล็กลงกระทัดรัดลงมากเลยนะครับ นี่เทียบกันนะครับของเก่ากับของใหม่ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ในการเปลี่ยน นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้ part number ที่ตรงนะครับ ห้าม ผิดรุ่นนะครับ เพราะผิดรุ่นก็จะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า เปลี่ยนนะครับตาม อะไหล่มาตรฐานก็จะจบงานได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ
แล้วตอนนี้นะครับเราทำการเปลี่ยนนะครับตัว Auxiliary Battery นะครับของ Mercedes-Benz W205 นะครับ C180 นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้ามาตรวจนะครับค่าการทำงานนะครับ บนหน้าจอปรากฏว่า Message ที่ ตัวรถนะครับ ECU รถเนี่ยนะครับแจ้งมาตอนนี้คือ0 Message นะครับไม่มีการเตือนแล้วนะครับ ถือว่าการเปลี่ยนของเรานะครับโอเคแล้วนะครับ no message นะครับ ไม่มีการเตือนนะครับเพราะหลังจากที่เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับค่าการทำงานกลับมาเป็นปกติแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการติดเครื่องยนต์ดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ มีอาการระบบ idling stop ไม่ทำงานนะครับ หลังจากที่ระบบเลี้ยงไฟนะครับทำงานผิดปกตินะครับ ระบบ idling stop นะครับไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขับทดสอบครับแล้วลองดูว่าระบบ idling stop นะครับ มันจะกลับมาทำงานหรือเปล่านะครับ ตัว A เนี่ยนะฮะ เป็น auto start stop นะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันครับ
หลังการเปลี่ยน Auxiliary Battery ไปแล้วเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับ ตัวระบบ Auto Start Stop เนี่ยยังไม่ทำงานนะครับ สถานะบนหน้าจอนะครับ ยังคงเป็นสีส้มอยู่นะครับ แบบนี้นะครับแสดงว่าระบบไฟนะครับอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับ จะต้องทำการวิ่งนะครับ เพื่อทำการชาร์จไฟนะครับ โดยให้ผ่านมาตรฐานตามเงื่อนไขการทำงานนะครับของระบบของเขาทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าแรงดันไฟต่างๆนะครับ เรื่องของอุณหภูมิต่างๆเนี่ยครับเหมาะสมนะครับ ก็จะสามารถที่จะทำงานได้อย่างสมบูรณ์ครับ โดยหน้าจอนะครับก็จะโชว์กลับมาเป็นสีเขียวนะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำการเช็คโค้ดนะครับ แล้วก็ตรวจสอบว่ามีอะไรที่ยังติดค้างอยู่ในระบบบ้างหรือเปล่านะครับ ตามขั้นตอน
ครับแล้วหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Auxiliary นะครับ ตอนนี้เราทำการตรวจเช็คนะครับโค้ดนะครับ ที่อาจจะยังคงค้างอยู่นะครับใน ECU นะครับ ทีละชุดนะครับ อันนี้จะเป็น ECU 3 ชุดนะครับ 3 หน่วยความจำนะครับ ECU 1 ไม่มี ECU 2 ไม่มีนะครับ ECU 3 ไม่มีนะครับ ก็หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนไปนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับที่ค้างอยู่นะครับในหน่วยความจำแล้วนะครับ แล้วก็ message ที่บนหน้าจอนะครับ ก็เตือนว่าปกติแล้วนะครับ ในหัวข้อ message ในการเตือนนะครับ ในหัวข้อ service ต่างๆนะครับ ก็จบครับสำหรับการแก้ไขนะครับ หน้าจอเตือนนะครับ แบตเตอรี่สำรองไฟนะครับ Auxiliary Battery นะครับ ของ Mercedes-Benz C180 W205 ครับ
ก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนนะครับแบตเตอรี่สำรองนะครับที่เปลี่ยนแปลงไปจากรถรุ่นก่อนๆมากเลยนะครับ ทั้งหน้าตาทั้งลักษณะนะครับที่มีขนาดที่เล็กลงนะครับแต่ก็จะมีรถยนต์บางรุ่นนะครับสำหรับเบนซ์รุ่นใหม่นะครับที่ยังคงใช้แบตเตอรี่ที่มีลักษณะ ขนาดคล้ายๆแบตมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับในรุ่นตระกูลไฮบริดนะครับก็ยังใช้อยู่นะครับตัว BlueTEC นะครับตัว BlueTEC ไฮบริดก็ยังใช้ลูกแบบนั้นอยู่แต่ถ้าเป็นรถปกติทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับรุ่นที่ใหม่ๆแล้วเนี่ยก็จะใช้ลักษณะของแบตเตอรี่แบบนี้นะครับที่มีขนาดเล็กลงมากเลยนะครับกระทัดรัดลงมากแต่ราคานะครับไม่เบานะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับ โอเคเคสนี้กลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Garage Master นะครับที่นำเสนอข้อมูลการซ่อมรถให้เรานะครับและใน EP ต่อไปนะครับเราจะนำเสนอเรื่องการซ่อมอะไรนะครับโปรดติดตามครับ